พิธีเปิดศูนย์โอท็อปทวารวดี จังหวัดราชบุรี เมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 15:30 น.ณ ศูนย์โอท็อปทวารวดี ข้างโรงแรมโกลเด้นซิตี้ นายนิสิต จันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปทวารวดี โดยมีนายพิพัฒน์ เอกภาพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายณรงค์ศักดิ์ เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายดิเรก ธรรมฤทธิ์ พัฒนาการจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอ ผู้แทนพัฒนาการจังหวัดทั้ง 4 จังหวัด และเครือข่ายโอท็อปจากจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม และราชบุรี เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ภายในงานมีการแสดงระบำสี่ภาคสมานฉันท์และจำหน่ายสินค้าโอท็อปจากสำนักงานพัฒนาชุมชน ร่วมกับเครือข่ายโอท็อปจังหวัดราชบุรีที่ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมเพิ่มช่องทางในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์แก่ผู้ประกอบการสินค้าโอท็อป มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปของจังหวัดราชบุรี และจากต่างจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อปในกลุ่มจังหวัด ให้ได้เรียนรู้ระบบการบริหารจัดการด้านการตลาดเพิ่มขึ้น และจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปสร้างรายได้ให้กับจังหวัด กลุ่มจังหวัด เพื่อขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดด้านการพัฒนาชุมชน ให้มีความสอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ยุทธศาสตร์ประเทศ แผนยุทธศาสตร์กรมการพัฒนาชุมชน
ชุมชนไปจัดต่อไปเนี้ยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดก็ไม่ต้องไปจัดที่ไหนแล้วครับ ใช้ศูนย์เนี่ยเป็นตัว Delivery สินค้า เป็นตัวส่งสินค้าให้กับคนที่มาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองของเรานะครับ นี่เด็กๆชอบมากเลยฮะนี่เด็กๆชอบอันไหนนะเดี๋ยว
ของเล็กๆน้อยๆ
ไอ้นี่มันอันเล็กนี่เด็กๆชอบอันเล็กครับ
นี่ละ ใช้มือหมดเลย แต่พวกนี้คือการ
นี่บ้านเราครับ
กุนเชียงปลาหรือกุนเชียงหมู
ไม่มีทั้งปลา มีไก่ ไก่ด้านนี้
ไก่ด้านนี้
ครับ
วันนี้หลายค่ะ
การสัมมนาการใช้เชื้อจุลินทรีย์ป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืช เมื่อวันพุธที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมชั้น 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายพงศักดิ์ กิจประเสริฐ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนา พร้อมด้วย นางสาวจิตติมาภักเพียง ผู้อำนวยการกองแผนและงบประมาณ พันเอกเอธนาเสลานนท์ รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี สิบเอกชัยวัฒน์ หงสุพางพันธ์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ในปัจจุบัน ตลาดและผู้บริโภค มีแนวโน้มบริโภคสินค้าเกษตรที่มีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะพืชผัก แต่เกษตรกรมีการใช้สารเคมี กระบวนการในการผลิตที่มากเกินความจำเป็น และใช้อย่างไม่ถูกต้อง ทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขอนามัยของเกษตรกร ผู้ผลิต และผู้บริโภค องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จึงได้จัดการสัมมนา โดยมุ่งเน้นให้เกษตรกรได้รับความรู้ ความเข้าใจ เกี่ยวกับการทำเกษตรปลอดสารเคมี ส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยจากสารพิษ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และรักษาระบบนิเวศ ให้สมบูรณ์ ตามนโยบายของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ตั้งแต่ปีงบประมาณ 2552 องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี จัดทำโครงการอบรมให้ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์และเกษตรพอเพียง ให้กับกลุ่มเกษตรกรในเขตจังหวัดราชบุรี ซึ่งผลจากการอบรมมีเกษตรกรจำนวนหนึ่ง สนใจใช้เชื้อจุลินทรีย์ในการป้องกันกำจัดโรคและแมลงศัตรูพืชเพิ่มมากขึ้น เป็นผลให้พืชผักผลผลิตทางการเกษตร ปลอดภัยจากพิษของสารเคมี การจัดอบรมสัมมนาในครั้งนี้ เป็นการต่อยอดติดตามผลการดำเนินงาน โครงการเกษตรปลอดภัยในปีที่ผ่านมา และส่งเสริมให้เกษตรกรได้รับความรู้ความเข้าใจ และเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ แสดงความคิดเห็น ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับการใช้เชื้อจุลินทรีย์ในการผลิตพืชผลทางการเกษตร จากเกษตรกรผู้หันมาใช้วิธีทางธรรมชาติในการทำเกษตร โดยจัดอบรมจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 85 คน คือในวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2557 ณ สำนักงานเทศบาลตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ และวันที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2557 ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี
ที่มาที่ไปของโครงการนี้เริ่มแรกก็มาจาก ท่านสสนภินทรศรีสันพางนะครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีท่าน ได้ ปรารภแล้วก็ปรึกษาหารือกับทางท่านนายกวันชัย แล้วก็ทีมงานผู้บริหารแล้วก็ทางท่านสมาชิก นะครับว่าทางจังหวัดราชบุรีของเรานั้น น่าจะทำโครงการเรื่องเกษตรปลอดภัย นะครับ เราก็มี ได้คิดโครงการนี้เกิดขึ้น เริ่มแรกก็เริ่มด้วยความกระท่อนกระแท่น นะครับ ค่อยๆทำมาเป็นรูปเป็นร่าง ก็เป็นระยะเวลาหลายปีที่เราได้ทำโครงการนี้ ปีนี้ก็รู้สึกจะเป็นปีที่ 4 ที่ 5 แล้วมั้งที่เราทำโครงการนี้ปีที่ 6 แล้วใช่ไหมครับ นะครับ ที่จัดสรรงบประมาณไป
การประชุมสัมมนาการประชาพิจารณ์แผนพัฒนาเกษตรจังหวัดราชบุรี ปี 2558 ถึง 2561 เมื่อวันพุธที่ 17 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 9 นาฬิกา ณ ห้องประชุมชั้น 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนา การประชาพิจารณ์แผนพัฒนาเกษตรจังหวัดราชบุรี ปี 2558 ถึง 2561 และรับฟังความคิดเห็น ร่างพระราชบัญญัติการจัดสวัสดิการเกษตร พร้อมด้วย นายพงศักดิ์ กิจประเสริฐ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พลตรีชาติชายขันสุวรรณ ผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรี เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ มาตรา 31 วงเล็บ 4 ได้กำหนดให้สภาเกษตรกรจังหวัดเสนอแผนพัฒนาเกษตรกรรมต่อสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อนำไปบูรณาการเป็นแผนแม่บท เสนอต่อคณะรัฐมนตรี การทำประชาพิจารณ์แผนเพื่อรับฟังการวิพากษ์ข้อเสนอแนะ เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ดีและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น จากพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ มาตรา 11 วงเล็บ 8 กำหนดว่า พัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่เกษตร สภาเกษตรกรแห่งชาติ จึงได้จัดตั้งคณะทำงาน จัดทำร่างพระราชบัญญัติ การจัดการสวัสดิการเกษตรกร และนำเข้าสู่สภาเกษตรกรแห่งชาติในการประชุมครั้งที่ 4/2557 สภาเกษตรกรแห่งชาติได้นำร่างไปรับฟังความคิดเห็น เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข ก่อนจะนำส่งคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต่อไป การประชุมในครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี เทศบาลตำบลกรับใหญ่ อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี และนางสำออยองค์เนน ประธานสภาเกษตรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นวิทยากร
เขาก็มีการแปรรูปไปขาย ปรากฏว่าแปรไปขายโรงงานราคาไม่กี่บาท แปรมาขายเองขายที่ลอคอรี่ราชบุรี ราคาแพงกว่าเยอะเลย เพราะนั้นกระบวนการแปรรูปเหล่านี้ท่านก็ต้องคิด แต่ถ้าผมเอากระบวนการแปรรูปเป็นเรื่องการทำเกษตรปลอดภัยด้วยล่ะ ท่านก็ต้องคิดหาวิธีที่จะทำเกษตรปลอดภัย ท่านต้องมีโครงการที่จะส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรรมจังหวัดราชบุรีเนี่ย เป็นเกษตรปลอดภัยครับ ทุกอบท.ต้องมีโครงการเกษตรปลอดภัยครับ 2. ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนและกลุ่มผลิตภัณฑ์โอท็อปครับ 3. ช่วยเหลือสงเคราะห์ดูแลครัวเรือนยากจนที่อยู่ในพื้นที่ของท่านครับ ที่เรียกได้ว่าโครงการ 50 ครัวเรือนยากจนต้นแบบ 50 ครัวเรือนแห่งความดี ประการที่ 4 เรื่องน้ำประปาครับ ในแผนเกษตรกรรมของท่าน ผมก็ยังขอร้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งให้ไปทำเรื่องนี้ แล้วก็จะกราบขอร้องพี่พงศักดิ์นะครับ ว่าถ้ามีกลุ่มต่างๆขอร้องเราไปลงทุนพวกนี้ก็อยากจะขอร้องให้อบจ.เนี่ย allocate เงิน ไปให้เขาทำเกษตรปลอดภัยพวกนี้ ต่อไปจังหวัดเราองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็ส่งเสริม 90 กว่าแห่ง นะครับ เกษตรจังหวัดก็ส่งเสริม
การประชุมคณะทำงานศูนย์เฉพาะกิจจังหวัดราชบุรี เมื่อวันอังคารที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 16 นาฬิกา ณ ห้องประชุมหลวงยกระบัดชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในการประชุมคณะทำงานศูนย์เฉพาะกิจจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วย นายณรงค์ครองชน รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีพลตรีสุรินทร์แพโต ผู้บังคับบัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 นายณรงค์ศักดิ์เฉลิมเกียรติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี นายพิพัฒน์เอกภาพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เข้าร่วมการประชุม การประชุมในครั้งนี้ นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เปิดเผยว่า จังหวัดราชบุรี จัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดขึ้น ตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เพื่อทำหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียนทุกข์ ให้บริการข้อมูลข่าวสาร ให้คำปรึกษา รับเรื่องปัญหาความต้องการและข้อเสนอแนะของประชาชน ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดี มีประชาชนเข้ามาแจ้งถึงปัญหาความเดือดร้อน ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับทราบถึงปัญหาที่แท้จริง หากเห็นว่าเรื่องร้องเรียนนั้นอยู่ในอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานใด ให้ส่งหน่วยงานที่มีความรับผิดชอบได้โดยตรง โดยไม่ต้องส่งให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด และให้ศูนย์ดำรงธรรมที่ได้จัดตั้งขึ้น รายงานผลการดำเนินงานทุกสัปดาห์และทุกเดือน เพื่อศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดจะได้รวบรวมข้อมูล และจัดทำรายงานระดับจังหวัดต่อไป สำหรับศูนย์ดำรงธรรมระดับท้องถิ่น มีหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนทุกข์ และแก้ไขความเดือดร้อน สงเคราะห์ประชาชน เมื่อดำเนินการแล้วให้รายงานอำเภอทราบ หากเกินความสามารถของท้องถิ่น ให้รายงานศูนย์ดำรงธรรมอำเภอดำเนินการต่อไป ทั้งนี้ยังได้อนุมัติแผนการดำเนินงาน การจัดเตรียมงาน มหกรรมคอนเสิร์ต คืนความสุขให้คนในชาติ จากการประชุมเมื่อวันที่ 10 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 15 นาฬิกา ที่ห้องประชุมหลวงยกระบัดชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดราชบุรี ตัวแทนเวทีไทยจำกัด และส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง การจัดมหกรรมคอนเสิร์ตคืนความสุขให้คนในชาติ เป็นความร่วมมือกันระหว่างคณะรักษาความสงบแห่งชาติ หน่วยงานราชการ ภาครัฐ เอกชน ร่วมกันจัดขึ้น เพื่อคืนความสุขให้คนในชาติ โดยเฉพาะชาวจังหวัดราชบุรี ในระหว่างวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2557 ณ สนามกีฬาจังหวัดราชบุรี ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป การดำเนินการโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าในดำริสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เมื่อวันที่ 16 กันยายน พุทธศักราช 2557 เวลา 13:30 น.ณ วัดมหาธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี นายนิสิตจันทร์สมวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีการประชุม คณะกรรมการดำเนินการ โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าในดำริสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ กรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ได้น้อมนำดำริของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช มาดำเนินการ โดยจัดทำหมู่บ้านรักษาศีลห้าชาวประชาเป็นสุข ในดำริของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เพื่อส่งเสริมสนับสนุน และสร้างความตระหนักให้พระพุทธศาสนิกชนชาวไทยนำหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติตามหลักศีลห้าสู่วิถีชีวิตประจำวันของทุกคน กับทั้งส่งเสริมให้เกิดการก่อตั้งหมู่บ้านรักษาศีลห้าครอบคลุมทุกพื้นที่ของทุกจังหวัดทั่วประเทศ เพื่อความสงบสุข ร่มเย็นเป็นสุขของตนเอง ครอบครัวและประเทศชาติ โดยให้ดำเนินการบูรณาการร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดราชบุรีทุกภาคส่วน สังคม คณะสงฆ์ และคณะกรรมการบริหารโครงการระดับจังหวัด ทั้งนี้กรมศาสนาได้คัดเลือกจังหวัดราชบุรี เป็นจังหวัดรักษาศีลห้าต้นแบบ จากจำนวนทั้งสิ้น 11 จังหวัด ดังนี้ จังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดหนองคาย จังหวัดแพร่ จังหวัดชัยนาท จังหวัดยโสธร จังหวัดปทุมธานี จังหวัดเลย จังหวัดราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม และจังหวัดสระบุรี ยุติการออกอากาศช่อง 3 อนาล็อกตามคำสั่ง กสทช.ตามหนังสือจากสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ที่สทช. 4012/294 เรื่องการนำส่งสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบอนาล็อก ออกอากาศผ่านโครงข่ายกิจการโทรทัศน์สำหรับกิจการที่ไม่ใช้คลื่นความถี่โดยมีใจความคร่าวๆดังนี้ เนื่องจากคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ หรือกสท.ปฏิบัติหน้าที่แทนกสทช.ได้มีมติในการประชุมครั้งที่ 4/2557 เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2557 และครั้งที่ 21/2557 เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 กำหนดให้ผู้ประกอบการกิจการวิทยุโทรทัศน์ในระบบอนาล็อก ซึ่งเป็นผู้รับอนุญาตให้มีสิทธิประกอบกิจการโทรทัศน์ตามบทเฉพาะกาลแห่งพระราชบัญญัติการประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ พุทธศักราช 2551 สิ้นสุดการทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปตามประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์การเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ที่ให้บริการเป็นการทั่วไป พุทธศักราช 2555 ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน พุทธศักราช 2557 เป็นต้นไป จึงเป็นเหตุให้ผู้รับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์ เพื่อให้บริการโครงข่ายกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์สำหรับกิจการที่ไม่ใช้คลื่นความถี่สิ้นสุดหน้าที่การดำเนินการถ่ายทอดสดสัญญาณเสียงหรือภาพของกิจการโทรทัศน์ในระบบอนาล็อก กสท.ได้พิจารณากรณีที่ผู้รับใบอนุญาตให้บริการโครงข่ายกิจการกระจายเสียงหรือโทรทัศน์สำหรับกิจการที่ไม่ใช้คลื่นความถี่ฝ่าฝืนนำสัญญาณโทรทัศน์ที่เป็นระบบอนาล็อกที่กสท.มีมติให้สิ้นสุดการทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปแล้วมาออกอากาศในการประชุมครั้งที่ 37/2557 2557 เมื่อวันที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2557 เห็นว่าการกระทำดังกล่าวเป็นการฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามกฎหมายประกาศกสทช.มติกสทช.เพื่อให้การกำกับดูแลประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์เป็นไปตามกฎหมายและหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องเป็นธรรมและเพื่อประโยชน์สาธารณะกสท.จึงมีคำสั่งให้ทางบริษัทดำเนินการดังนี้ 1. มิให้นำสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบอนาล็อกที่กสท.มีมติให้สิ้นสุดการทำหน้าที่เป็นผู้ให้บริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไปตามประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์การเผยแพร่กิจการโทรทัศน์ที่เป็นผู้ให้บริการโทรทัศน์ที่เป็นการทั่วไป พุทธศักราช 2555 ออกอากาศผ่านโครงข่ายกิจการโทรทัศน์สำหรับกิจการที่ไม่ใช้คลื่นความถี่ของบริษัทภายใน 15 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับคำสั่ง 2. เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครองผู้บริโภคในช่วงระยะเวลา 15 วันตามข้อ 1 บริษัทมีหน้าที่ในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางของการให้บริการเพื่อแจ้งให้ผู้ใช้บริการของตนรับทราบเกี่ยวกับการยุติการออกอากาศตามข้อ 1 ตลอดจนวิธีการและทางเลือกในการรับชมรายการโทรทัศน์ภาคพื้นดินในระบบอนาล็อก ทั้งนี้หากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งดังกล่าวจะใช้มาตรการการบังคับทางปกครองโดยกำหนดค่าปรับทางปกครองให้ชำระในอัตราไม่ต่ำกว่าวันละ 20,000 บาทหรือพักใช้หรือเพิกถอนใบอนุญาตต่อไป จากคำสั่งดังกล่าวบริษัท Huachang Cable BroadBand จำกัด HCBB ซึ่งเป็นผู้ประกอบการโครงข่ายกระจายเสียงหรือโทรทัศน์หรือเคเบิลทีวีจะยุติการแพร่ภาพช่อง 3 อนาล็อกตั้งแต่วันที่ 27 กันยายน พุทธศักราช 2557 ทั้งนี้ท่านสามารถรับชมช่อง 3 อนาล็อกได้ตามปกติทางโทรทัศน์ภาคพื้นดินระบบอนาล็อกหรือช่องทางอื่นๆจนกว่าทางช่อง 3 อนาล็อกจะยื่นขออนุญาตประกอบกิจการตามกฎกติกาการต่อไปหากมีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1200 และดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.nbtc.go.th ทั้งนี้หรือจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงติดตามรับชมข่าวสารย้อนหลังได้ทาง www.hcbb.co.th หรือ www.facebook.com/hctvchange สอบถามพื้นที่ให้บริการได้ที่ 032-310-262 หรือ 081-568-1248